คุณเคยสงสัยไหมว่าถ้าผู้หญิงคนหนึ่งสามารถตั้งครรภ์กับสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์มันจะเกิดอะไรขึ้น ในป่าลึกที่ไม่มีใครเข้าไป ความมืดครอบงำทุกสิ่งและสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดจะเกิดขึ้น การคลอดครั้งนี้ไม่ใช่แค่การให้กำเนิดแต่เป็นการสร้างสายพันธุ์ใหม่ที่ทั้งโลกไม่เคยเห็นมาก่อน เธอจะทำอะไร ลูกของเธอคือใคร และโลกใบนี้จะเปลี่ยนไปอย่างไร คลิกเพื่อค้นหาคำตอบในตอนนี้ หญิงตั้งครรภ์กับไข่งูนิทาน ยามค่ำคืนในหมู่บ้านเล็กๆ ลมพัดแรงผ่านยอดไม้ เสียงหรีดริ่งขับขานไม่หยุด แสงจันทร์ลอดผ่านเมฆสีหม่น หญิงตั้งครรภ์ชื่อ แม่มาลี ก้าวช้าๆบนทางดินเปียก มือหนึ่งลูบท้องโตของตนเบาๆ อีกมือหิ้วตะกร้าไม้ไผ่ เธอกำลังจะกลับจากตลาดเย็น แต่เส้นทางลัดผ่านป่าละเมาะเงียบสงัด ใบไม้สั่นไหวอย่างผิดปกติ กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นบางอย่างที่เธอไม่คุ้น แม่มาลีหยุดเดิน ลมหายใจของเธอสะดุดเล็กน้อย ข้างทางมีอะไรบางอย่างสะท้อนแสง เธอก้มลงดูใกล้ๆ ภายในโพรงเล็กใต้ต้นไทร มีไข่สีขาวเรียงกันเป็นแถว ผิวของมันมันวาว และมีคราบดินเปื้อนรอบๆ เธอไม่แน่ใจว่าไข่อะไร แต่ขนาดมันใหญ่เกินจะเป็นไข่นกธรรมดา เธอก้าวถอยหลังโดยไม่ละสายตาจากโพรงนั้น ทันใดนั้น เสียงคูเบาๆดังขึ้นจากในความมืด ตามด้วยเสียงเลื้อยลากไปบนใบไม้แห้ง หัวใจแม่มาลีเต้นแรง มือที่ลูบท้องสั่นเล็กน้อย เธอเห็นบางสิ่งขยับอยู่ใต้พุ่มไม้ข้างหน้า เงาร่างยาวสีดำมันเงาโผล่ออกมา ตาคู่หนึ่งเป็นประกายใต้แสงจันทร์ แม่มาลีเบิกตากว้าง งูจงอางตัวใหญ่ผงกหัวสูงจากพื้น มันขดตัวปกป้องไข่ในโพรง เสียงลมหายใจของมันแผ่วแต่ดุดัน แม่มาลีแข็งค้าง เธอรู้สึกได้ถึงความเย็นวาบไล่ขึ้นต้นคอ กลิ่นดินกลายเป็นกลิ่นคาวบางอย่างที่แรงขึ้น มือของเธอปล่อยตะกร้าร่วงลงกับพื้นอย่างไม่รู้ตัว ไข่ในตะกร้ากลิ้งออกมาใบหนึ่ง มันกลิ้งเข้าหาโพรงนั้น งูจงอางผงกหัวขึ้นสูงกว่าเดิม ลิ้นของมันแลบออกมาอย่างช้าๆ แม่มาลีถอยหลังช้าๆ แต่เท้าสะดุดรากไม้ เธอล้มลงกลางทางดินเปียก ดวงตายังคงจ้องไปที่งูตัวนั้น งูจ้องกลับ ไม่มีเสียง มีเพียงจังหวะหัวใจที่ดังในหูเธอเอง เธอพยายามจะลุกขึ้น แต่บางสิ่งใต้พื้นดินเริ่มเคลื่อนไหว ดินกระเพื่อมเบาๆ ใกล้โพรงไข่นั้น แม่มาลีเบิกตาโพลง ไข่หนึ่งในนั้นเริ่มแตกร้าว เสียงดัง เปาะเบาๆแต่ชัดเจนในความเงียบ เปลือกไข่ค่อยๆแตกออกเป็นเส้น บางอย่างกำลังจะโผล่ออกมา หัวเล็กๆสีเทาเข้มเผยให้เห็น แม่มาลีกลั้นหายใจ เธอไม่กล้าขยับ สิ่งที่อยู่ในไข่ค่อยๆดันตัวออกมาช้าๆ มันขยับลิ้นเล็กๆอย่างกระตุก ตาคู่นั้นลืมขึ้นมามองตรงมาทางเธอ แม่มาลีรู้สึกหนาวสั่นไปทั้งตัว ดินรอบๆโพรงเริ่มแตกร้าวมากขึ้น ไม่ใช่แค่ไข่ใบเดียวที่กำลังฟักออก ทั้งหมดกำลังจะฟักออกมาในเวลาเดียวกัน เสียงเปลือกแตกกระจายดังต่อเนื่อง งูจงอางแม่กำลังเลื้อยยวนรอบโพรงอย่างระวัง มันส่งเสียงขู่ต่ำๆไปทางแม่มาลี ร่างของเธอขยับไม่ได้แม้แต่น้อย หัวใจเต้นรัวจนแทบหลุดออกจากอก ดวงตาของลูกงูหลายสิบคู่เริ่มลืมขึ้นพร้อมกัน พวกมันหันมาทางเธอ ทุกสายตาจ้องมองตรงมา อย่างพร้อมเพรียงกัน แม่มาลีหายใจไม่ทั่วท้อง เสียงสายลมเงียบลง ท่ามกลางความมืดและกลิ่นดินชื้น เสียงเลื้อยเล็กๆดังพร้อมกันจากในโพรง ลูกงูแต่ละตัวเริ่มคลานออกจากเปลือก ตัวมันเล็กแต่เคลื่อนไหวรวดเร็ว พวกมันเลื้อยผ่านกันเหมือนสายน้ำสีดำ บางตัวเริ่มเคลื่อนมาทางแม่มาลี เธอกระเสือกกระสนถอยหลัง มือจิกพื้นดินพยายามลุกขึ้น แต่แรงในร่างกลับอ่อนลงทุกที สายตาของเธอพร่ามัว เสียงในหัวเริ่มดังกลบเสียงรอบตัว ภาพเบื้องหน้ากลายเป็นเงาดำซ้อนกัน ลูกงูเริ่มล้อมรอบตัวเธอเป็นวง บางตัวเลื้อยผ่านข้างขา บางตัวไต่ขึ้นมาตามชายกระโปรง แม่มาลีหลับตาแน่น ริมฝีปากสั่นระริกพึมพำอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครได้ยิน อยู่ๆเสียงขู่ต่ำของงูจงอางแม่ก็ดังขึ้นอีกครั้ง ลูกงูทั้งหมดหยุดนิ่งทันที ราวกับฟังคำสั่งจากบางสิ่งที่มองไม่เห็น งูจงอางแม่เลื้อยเข้ามาใกล้เธอ หัวของมันห่างจากหน้าเธอเพียงไม่กี่คืบ มันจ้องเธอเขม็ง ลิ้นของมันแลบออกช้าๆ แม่มาลีรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลในอากาศ เหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้น ราวกับทั้งป่ากำลังกลั้นหายใจ จู่ๆงูจงอางแม่ก็ก้มหัวลงเล็กน้อย แล้วเลื้อยกลับไปที่โพรง ลูกงูค่อยๆเคลื่อนตามอย่างมีระเบียบ แต่มีอยู่หนึ่งตัว ที่ยังไม่ขยับไปไหน มันจ้องมองแม่มาลีอยู่นิ่งๆ สายตาของมันต่างจากตัวอื่น มีบางอย่างในนั้น บางอย่างที่มนุษย์ไม่ควรเห็น แม่มาลีเบิกตากว้าง เธอไม่รู้ว่าตัวเองกำลังมองอะไร ดวงตาคู่นั้นไม่เหมือนงูทั่วไป มันไม่เย็นชาไม่ดุดัน แต่มันเข้าใจ เหมือนกำลังมองทะลุเข้าไปในจิตใจเธอ ราวกับอ่านความกลัวความเจ็บปวดและความลับทั้งหมดของเธอได้ ลูกงูตัวนั้นเลื้อยเข้ามาใกล้อีก ช้าชัดเจนมั่นคง มันหยุดตรงหน้าท้องของแม่มาลี แล้วแนบหัวลงเบาๆ เหมือนฟังเสียงจากข้างใน แม่มาลีรู้สึกถึงแรงกดเบาๆบนผิว เหมือนคลื่นบางอย่างสั่นสะเทือนอยู่ภายในร่างกาย เธอเอื้อมมือไปอย่างเผลอตัว ปลายนิ้วแตะเกล็ดเย็นเฉียบของมัน ภาพบางอย่างแล่นผ่านหัวเธอ ภาพในเงามืด ภาพของทารกในครรภ์ที่กำลังขดตัวอยู่ในท่าคล้ายลูกงู เธอสะดุ้งเฮือกถอนมือกลับทันที ลูกงูผงกหัวขึ้นมองหน้าเธออีกครั้ง จากนั้นมันก็เลื้อยกลับไปอย่างเงียบเชียบ เธอได้แต่มองตามมันหายเข้าไปในโพรง เสียงรอบตัวกลับมาทีละน้อย เสียงรีดริ่ง เสียงใบไม้ไหว เสียงลมหายใจของเธอเอง แม่มาลีค่อยๆลุกขึ้นด้วยขาอ่อนแรง เธอไม่พูดอะไร ไม่มองกลับไปอีก เพียงแค่เดินออกจากป่านั้นอย่างช้าๆ มือหนึ่งกอดท้องไว้แน่น แววตาเปลี่ยนไป บางอย่างในตัวเธอ ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป แสงจันทร์ยังคงส่องลอดผ่านยอดไม้ แต่ดูซีดลงในสายตาของแม่มาลี เธอก้าวช้าๆไปตามทางดินที่เคยเดินผ่านมา ทุกย่างก้าวเหมือนหนักขึ้น ในอกมีความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ เย็นวาบ ลึก และเต็มไปด้วยคำถาม เมื่อกลับถึงบ้าน เธอปิดประตูแน่นหนา นั่งนิ่งอยู่ในความเงียบ แสงจากตะเกียงสลัวสะท้อนดวงหน้าซีดขาว เธอก้มมองท้องที่เคลื่อนไหวเล็กน้อยใต้ฝ่ามือ ข้างในนั้น เหมือนมีบางสิ่งกำลังตื่น กลางดึกคืนนั้น แม่มาลีสะดุ้งตื่นจากเสียงข่วนบางอย่าง มันดังมาจากใต้พื้นกระท่อม เสียงเบาๆแต่สม่ำเสมอ เหมือนเล็บขูดไม้ เธอนั่งนิ่งหูเงี่ยฟัง เสียงหยุดลง แล้วตามด้วยเสียงกระซิบเบาๆ ไม่ใช่เสียงคน ไม่ใช่เสียงสัตว์ แต่คือเสียงกระซิบที่ไม่มีปาก แม่มาลีเริ่มหายใจเร็วขึ้น เธอเอื้อมไปหยิบมีดที่วางข้างตัว ดวงตาสั่นไหว แต่ไม่ใช่เพราะความกลัวเพียงอย่างเดียว มันเป็นความสับสน ระหว่างสิ่งที่เธอเป็นกับสิ่งที่เธอกำลังจะกลายเป็น เสียงกระซิบดังขึ้นอีก คราวนี้มันมาจากในท้องของเธอเอง แม่มาลีแข็งค้าง มือที่กำมีดแน่นเริ่มสั่น เธอก้มลงมองท้องอย่างช้าๆ ลมหายใจติดขัด เสียงกระซิบยังคงดังอยู่ในหัว แต่มันไม่ใช่ถ้อยคำ ไม่ใช่ภาษา มันเป็นความรู้สึก อบอุ่น แปลกแยก และทรงพลังเกินจะอธิบาย ทันใดนั้น ท้องของเธอเคลื่อนไหวแรงผิดปกติ ไม่ใช่แค่ดิ้น มันเหมือนบางสิ่งกำลังขยับตัวเป็นรูป เธอเบิกตากว้าง เห็นเป็นลำยาวที่เคลื่อนไปตามใต้ผิวหนัง เหมือนเงางูในร่างเธอเอง แม่มาลีอ้าปากจะกรีดร้อง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดรอด ร่างของเธอแข็งทื่อ น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว ในหัวมีแต่เสียงก้องของสิ่งหนึ่ง ไม่ใช่คำถาม แต่เป็นคำตอบที่เธอไม่เคยต้องการรู้ เจ้าเป็นแม่ของมัน เธอได้ยินเสียงนั้นชัดเจน ไม่ใช่จากรอบตัว แต่มาจากข้างใน จากสิ่งที่เติบโตอยู่ในครรภ์เธอ เลือดในกายเย็นเฉียบ ลมหายใจเธอขาดเป็นช่วงๆ แม่มาลีลูบท้องเบาๆ ไม่รู้ว่าด้วยความรัก หรือความยอมจำนน ฝ่ามือของแม่มาลีวางนิ่งบนหน้าท้อง ผิวใต้มืออุ่นแต่ภายในกลับเย็นยะเยือก เหมือนความมืดกำลังเติบโตอยู่ในนั้น เธอนั่งนิ่งอยู่อย่างนั้น ปล่อยให้ความเงียบโอบล้อม ในหัวไม่มีเสียงร้องไม่มีคำถามอีก มีเพียงความจริงที่กรีดลึกลงในจิตใจ เธอคือแม่ของมัน เธอไม่รู้ว่ามันคืออะไร ครึ่งคนครึ่งงู หรือสิ่งที่เกินกว่าจะจัดอยู่ในคำใด แต่เธอสัมผัสได้ถึงสายใยบางอย่าง ที่เชื่อมเธอกับสิ่งมีชีวิตนั้นแน่นหนา ราวกับมันเป็นส่วนหนึ่งของเธอ และเธอก็เป็นส่วนหนึ่งของมัน แสงไฟในตะเกียงสั่นไหว เงาบนฝาผนังเต้นระยิบระยับเหมือนเกล็ดงู แม่มาลีหลับตาลงช้าๆ เธอไม่ได้กลัวอีกต่อไป แต่เธอก็ไม่ได้ยอมรับ เธอเพียงแค่อยู่กับมัน อยู่กับความจริงที่ไม่อาจหลีกหนี คืนนั้นยาวนานกว่าทุกคืน แสงจันทร์ลับไปแล้ว เหลือเพียงความมืด และเสียงกระซิบในครรภ์ที่ยังคงดังอยู่ ชัดเจน ใกล้ชิด และไม่เคยหยุด เช้ามาถึงช้าอย่างผิดปกติ แสงแดดลอดเข้ามาเพียงเล็กน้อย อากาศในกระท่อมยังเย็นชื้นเหมือนกลางคืน แม่มาลีนั่งอยู่ที่เดิม ดวงตาแดงก่ำแทบไม่มีแววตา เธอไม่ได้หลับ แค่ลืมตาอยู่ในความเงียบ เสียงกระซิบเงียบไปแล้ว แต่บางอย่างยังอยู่ เธอรู้สึกถึงจังหวะเต้นของหัวใจเล็กๆในท้อง แต่ไม่เป็นจังหวะมนุษย์ มันช้าลึกหนัก เหมือนเสียงของบางสิ่งที่หลับอยู่ใต้พื้นโลก เธอลุกขึ้นอย่างเชื่องช้า ขาไร้เรี่ยวแรงเหมือนถูกดูดออกไปทั้งคืน เธอเดินไปที่กระจก มองเงาของตัวเองอย่างเงียบงัน ใบหน้าซูบซีดดวงตาแดงฉ่ำ แต่สิ่งที่ทำให้เธอสะดุดคือดวงตาของตัวเอง รูม่านตายาวรี เหมือนงู เธอยืนมองนิ่งไม่ตกใจไม่ปฏิเสธ เพียงแค่ยอมรับ และในวินาทีนั้น เธอก็ได้ยินเสียงนั้นอีกครั้ง เบา แต่ชัดเจน ถึงเวลาแล้วแม่ของข้า แม่มาลีหลับตาลง ลมหายใจสุดท้ายที่เธอเป็นมนุษย์ ได้จบลงในเช้านั้นเอง ร่างของแม่มาลีสั่นไหวเบาๆ บางสิ่งในร่างเธอเริ่มเปลี่ยนแปลง ผิวหนังที่เคยอ่อนนุ่มเริ่มแข็งกระด้าง ลายจางๆเริ่มปรากฏบนแขน เป็นลายคล้ายเกล็ดงู ค่อยๆแผ่ขยายจากข้อมือขึ้นไปจนถึงไหล่ ดวงตาสีดำลึกกลายเป็นสีทองเรืองรอง แววตามีประกายเยือกเย็น เหมือนสิ่งมีชีวิตในป่าลึกที่ไม่มีใครรู้จัก เธอมองตัวเองในกระจกอีกครั้ง และคราวนี้เธอยิ้ม ยิ้มที่ไม่ใช่ของแม่มาลี แต่เป็นของบางสิ่งที่ตื่นขึ้นมา เธอเดินออกจากกระท่อมช้าๆ เท้าเปล่าเหยียบพื้นดินชื้นอย่างแนบแน่น ป่ารอบตัวเงียบสงัด นกไม่ร้อง ลมไม่พัด มีเพียงเสียงแผ่วๆจากใต้ดิน เหมือนเสียงเลื้อยถลายเบาๆที่กำลังขานรับเธอ แม่มาลีอสิ่งที่เคยเป็นเธอเดินหายลึกเข้าไปในป่า พื้นดินที่เธอเหยียบผ่านไปแล้วจะมีรอยเกล็ดทิ้งไว้ ในท้องของเธอ จังหวะหัวใจอีกดวงยังคงเต้นช้าๆ มั่นคง และพร้อมจะลืมตาดูโลก ในโลกที่ไม่ใช่ของมนุษย์อีกต่อไป ภายในป่าลึก ไม่มีทางเดินไม่มีเสียงคน มีเพียงเงาไม้ทับซ้อนกันแน่นหนา แม่มาลีเดินไปเรื่อยๆ เหมือนไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย เหมือนไม่ใช่ร่างมนุษย์อีกต่อไป ต้นไม้ใหญ่ค้อมกิ่งต่ำลง เหมือนก้มศีรษะให้ผู้มาเยือน เธอหยุดที่กลางลานดินเวิ้งหนึ่ง ที่ซ่อนอยู่หลังม่านไม้เลื้อยหนาแน่น พื้นดินตรงนั้นเต็มไปด้วยรอยวงกลมซ้อนทับกัน เป็นร่องลึกวนไปวนมาเหมือนลายเกล็ด ตรงกลางลานมีหินก้อนหนึ่ง สีดำด้านรูปร่างคล้ายไข่ขนาดใหญ่ แม่มาลีนั่งลงเบื้องหน้าหินนั้น วางมือบนพื้นดินอย่างอ่อนโยน แล้วหลับตา เธอเริ่มพึมพำเสียงต่ำ ไม่ใช่ถ้อยคำของมนุษย์ แต่เป็นเสียงโบราณ เก่าแก่ และทรงพลัง ทันใดนั้น พื้นดินใต้หินสั่นไหวเบาๆ ลายวงกลมรอบตัวเริ่มเปล่งแสงจางๆ เสียงกระซิบที่เคยอยู่ในท้อง กลับมาดังก้องไปทั่วบริเวณ ไม่ใช่เพียงเสียงเดียวอีกต่อไป แต่เป็นหลายเสียง สูงต่ำทุ้มแหลม ราวกับเสียงของเหล่าบรรพชนแห่งเผ่าพันธุ์ที่ถูกลืม แม่มาลีลืมตาขึ้นช้าๆ ดวงตาเป็นประกายทองเข้มดั่งเปลวไฟ เธอยกมือวางลงบนหน้าท้อง ที่ตอนนี้เริ่มเปล่งแสงเรืองรองจากภายใน เหมือนบางสิ่งกำลังจะถือกำเนิด บางสิ่งที่ไม่ใช่เพียงชีวิตเดียว แต่คือสายพันธุ์ใหม่ ระหว่างมนุษย์กับงู และเธอ คือแม่ของมันทั้งหมด พื้นดินรอบตัวเริ่มสั่นแรงขึ้น ฝุ่นลอยขึ้นเป็นละอองบางๆ ต้นไม้รอบลานแกว่งไกวโดยไม่มีลม เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงร้องโหยหวน เหมือนการตื่นของบางสิ่งที่หลับไหลมานานนับศตวรรษ จากใต้ผิวดิน หัวงูสีดำขนาดใหญ่โผล่ขึ้นช้าๆ ตามด้วยอีกหลายหัว พวกมันไม่ได้พุ่งออกมา แต่โผล่ขึ้นอย่างสง่างาม เหลือหยวนรอบลานเหมือนพิธีกรรม ลำตัวของพวกมันทับซ้อนกันเป็นเกลียวคลื่น สายตาทุกคู่จับจ้องที่แม่มาลี ไม่ใช่ด้วยความเกลียดชัง แต่ด้วยความเคารพบูชา เธอลุกขึ้นยืนท่ามกลางวงล้อมนั้น ไม่หวาดกลัว ไม่ลังเล ท้องของเธอเปล่งแสงแรงขึ้นเรื่อยๆ หัวใจของสิ่งที่อยู่ข้างในเต้นเร็วขึ้น ดังจนเธอได้ยินชัดเจน ตึกตึกตึก แม่มาลีแหงนหน้าขึ้นมองฟ้า แต่เหนือหัวกลับไม่มีท้องฟ้า มีเพียงม่านเงาสีเทาที่ค่อยๆปิดบังแสง เหมือนโลกภายนอกถูกแยกออก เหลือเพียงเธอ ลูกในท้อง และเหล่าเงางูที่ยอมสยบ เสียงหนึ่งดังขึ้นอีกครั้งในหัวเธอ คราวนี้ชัดเจนดั่งเสียงจากก้นบึ้งของโลก ถึงเวลาแล้ว แม่มาลีพยักหน้าเพียงเล็กน้อย จากนั้น เธอก็เริ่มคลอด ท้องของแม่มาลีเริ่มขยายขึ้นอีกครั้ง แสงจากภายในส่องสว่างจ้าจนรอบๆดวงตาของเธอแทบไม่อาจมองเห็นได้ เธอเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ ร่างของเธอเคลื่อนไหวอย่างมั่นคง ไม่ใช่ด้วยความเจ็บปวด แต่เหมือนการเตรียมพร้อมรับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในขณะที่เธอสูดหายใจลึก ลูกในท้องเริ่มขยับตัว ราวกับมันรับรู้ถึงสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เสียงของมันดังขึ้นในหัวเธอ เสียงไม่ใช่คำพูดแต่เป็นการสื่อสารที่ลึกซึ้งยิ่งกว่า แม่มาลีล้มตัวลงนั่งบนพื้นดิน มือวางบนหน้าท้องอีกครั้ง เสียงกระซิบจากวงล้อมงูเงียบลง เหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอเองที่ดังในหู ตึกตึก ลูกของเธอเริ่มเคลื่อนออกจากครรภ์ กระบวนการที่ไม่เหมือนการคลอดของมนุษย์ มันเหมือนการหลุดพ้นจากกรงขัง เหมือนการเกิดใหม่ในโลกที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน สุดท้ายมันก็ออกมา ไม่ใช่ทารกตามที่เธอคาดคิด แต่เป็นบางสิ่งที่มีลำตัวยาว เกล็ดดำมันเงาเหมือนเงางู ใบหน้ามีดวงตาสีทองเหมือนของแม่มาลี และร่างกายมีลักษณะคล้ายมนุษย์ แต่มันมีบางอย่างที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง มันมองหน้าแม่มาลี และในสายตาของมัน แม่มาลีเห็นความเข้าใจ ความสัมพันธ์ บางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่าความเป็นแม่ และมันเรียกเธอว่า แม่ ด้วยเสียงที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน เป็นเสียงที่คล้ายเสียงกระซิบ แต่มันดังก้องในหัวใจของเธอ แม่ เสียงนั้นดังชัดเจนในใจแม่มาลี มันไม่ใช่เสียงจากปากของลูก แต่มันดังก้องในจิตวิญญาณของเธอ เหมือนมันอยู่ในทุกเซลล์ของร่างกายเธอ แม่มาลีเงยหน้าขึ้นมองลูกที่ยืนนิ่งอยู่ตรงหน้า ดวงตาของมันยังคงสีทองเรืองรอง ลำตัวของมันส่องแสงในความมืด เหมือนมันเป็นตัวแทนของสิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ในโลกนี้ มันไม่เหมือนลูกมนุษย์ แต่เหมือนสายพันธุ์ใหม่ที่เชื่อมโยงกับสิ่งโบราณ แม่มาลียิ้มบางๆให้กับลูก มันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น ไม่พูดอะไร เพียงแค่ยืนเฝ้าดูเธอ ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความเข้าใจ เหมือนมันรู้จักทุกความลับที่ซ่อนอยู่ในใจของเธอ เสียงกระซิบจากเหล่างูรอบตัวค่อยๆดังขึ้นอีกครั้ง รอบๆทั้งลานเต็มไปด้วยเหล่าเงางู ที่ตอนนี้ไม่เป็นศัตรู แต่เป็นการเคารพบูชาบางอย่าง พวกมันขยับเลื้อยช้าๆ เหมือนพร้อมที่จะรับคำสั่งจากผู้เป็นแม่ แม่มาลีหันมองลูกอย่างมั่นคง รู้สึกถึงการเชื่อมโยงอย่างลึกซึ้งที่ไม่อาจอธิบาย เหมือนพลังบางอย่างในตัวเธอและลูกกำลังเชื่อมต่อกัน เธอยืดตัวขึ้น ก้าวไปข้างหน้า เสียงเลื้อยของงูเงียบลงทันที ทุกสิ่งเงียบสงบ และในขณะที่เธอก้าวเดินไปข้างหน้า การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ก็เริ่มต้นขึ้น ไม่ใช่แค่กับเธอ แต่กับโลกทั้งใบ โลกที่จะไม่มีที่สำหรับสิ่งเก่า เพียงแค่สิ่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น พร้อมกับเธอและลูก แม่มาลีเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ทุกย่างก้าวของเธอทำให้พื้นดินใต้เท้าสั่นสะเทือน เหมือนโลกเองรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ดวงตาของลูกยังคงมองตามเธอไป เงางูรอบตัวเริ่มเลื้อยตามไปอย่างเงียบๆ มีแต่เสียงเลื้อยที่เบา เหมือนพวกมันรู้ว่าการเดินทางนี้มีความหมายมากกว่าการเคลื่อนไหวตามสัญชาตญาณ แสงจากร่างของแม่มาลีและลูกเริ่มแผ่ขยายออกไป ไม่ใช่แค่แสงธรรมดาแต่เป็นแสงที่เปล่งออกมาจากภายใน มันสว่างจ้าเหมือนดาวที่เกิดใหม่ในท้องฟ้า แสงนั้นส่องทะลุผ่านผืนป่าลึก พืชพันธุ์ที่เคยเติบโตในเงามืดเริ่มขยับตัว ดอกไม้เริ่มบานออกในที่ที่ไม่มีแสงแดดเคยส่องถึง สัตว์ในป่าที่หลบอยู่ในที่มืดเริ่มออกมามองอย่างสงสัย แม่มาลีรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเธอ ความรู้สึกที่ไม่เหมือนมนุษย์ เหมือนสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเธอกำลังออกมา ท่ามกลางเสียงกระซิบที่ดังขึ้นในใจของเธอ โลกใหม่กำลังเกิดขึ้น เสียงนั้นดังมาไม่หยุด มันมาจากลูก จากสิ่งที่อยู่ในตัวเธอ และจากเงางูที่อยู่รอบตัวเธอ แม่มาลีหยุดยืนกลางลานดิน เธอหันกลับไปมองลูกอีกครั้ง ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่าง ที่เป็นทั้งการยอมรับและการคาดหวัง มันเหมือนเป็นคำขอ คำขอที่ไม่มีคำพูด แค่การมอง แค่การมีอยู่ เราจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง เสียงนั้นดังขึ้นในหัวของแม่มาลีอีกครั้ง มันเป็นคำสั่งที่ไม่มีทางปฏิเสธ และในที่สุด เธอก็เริ่มเข้าใจ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ทุกอย่างที่เธอต้องเป็น เธอไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เธอเป็นแม่ของสิ่งใหม่ และโลกนี้ จะไม่มีที่ให้กับสิ่งเก่าอีกต่อไป โลกเริ่มเปลี่ยนแปลงรอบตัวแม่มาลีอย่างช้าๆ จากต้นไม้ที่เคยมีเพียงใบเขียวสด ตอนนี้เริ่มเปลี่ยนสีเป็นโทนเข้มกว่าที่เคยเห็น ราวกับพลังบางอย่างในร่างกายของเธอได้ส่งคลื่นกระแสผ่านไปทั่วทุกมุมของป่า พื้นดินที่เคยแห้งเหี่ยวตอนนี้เริ่มมีชีวิตขึ้นมา รากไม้พุ่งออกจากพื้นดินอย่างรวดเร็ว เหมือนกำลังเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปตามการเคลื่อนไหวของแม่มาลี เธอยืนอยู่ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงนี้ ดวงตาของเธอสว่างด้วยแสงสีทองเจิดจ้า และลูกของเธอยืนอยู่ข้างๆ มันค่อยๆเติบโตขึ้น ไม่ใช่ในลักษณะของมนุษย์ แต่ในรูปแบบที่เหนือจินตนาการ มันเริ่มมีลำตัวที่ยาวขึ้นและเกล็ดที่เป็นประกายเหมือนโลหะ แต่ไม่ใช่เพียงแค่ภายนอก ภายในร่างกายของมันมันเต็มไปด้วยพลัง พลังที่ไม่อาจเปรียบเทียบกับสิ่งใดในโลกนี้ แม่มาลีรู้สึกถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับลูก มันเหมือนเป็นการเชื่อมโยงของสองสิ่งที่เคยแยกจากกัน แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นหนึ่งเดียว จากนั้นเธอเดินไปข้างหน้า ทุกย่างก้าวของเธอเหมือนสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ แม้โลกที่เธอเคยรู้จักจะเริ่มล่มสลาย แต่สิ่งใหม่กำลังจะเกิดขึ้น เธอและลูกเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงนี้ สิ่งที่เคยเป็นมนุษย์จะหายไป และเธอ จะนำพาโลกเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่พลังแห่งธรรมชาติและสัญชาตญาณจะครอบครอง และทุกสิ่งที่อยู่ในเงามืดจะต้องยอมรับความจริงนี้ ไม่มีการหันหลังกลับ แม่มาลีและลูกเดินไปข้างหน้า พร้อมกับพลังที่ไม่อาจหยุดยั้งได้ และโลกใหม่ที่รอคอยการกำเนิด แม่มาลีและลูกเดินต่อไปไม่หยุดยั้ง ทุกก้าวของพวกเขาก่อให้เกิดคลื่นพลังที่สั่นสะเทือนทั่วทั้งป่า ต้นไม้ข้างทางเริ่มขยับตัวต้นไม้สูงล้อมรอบพวกเขาเหมือนกำลังคุ้มครอง เส้นทางที่พวกเขาเดินผ่านทิ้งร่องรอยของการเปลี่ยนแปลง ดินเริ่มกลายเป็นสีเข้มและอุดมสมบูรณ์ ดอกไม้ที่เคยเหี่ยวแห้งเริ่มบานเต็มไปหมด และสิ่งมีชีวิตในป่าสัตว์ต่างๆเริ่มออกมาจากที่ซ่อน พวกมันไม่กลัวแม่มาลี กลับมองพวกเขาด้วยสายตาที่เคารพ เหมือนรู้ว่าการมาเยือนของแม่มาลีกับลูกคือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ เสียงจากเหล่างูที่เคยเงียบตอนนี้กลับกลายเป็นเสียงร้องที่ดังก้อง ไม่ใช่เสียงของความกลัว แต่เป็นเสียงแห่งการยอมรับ เสียงที่เหมือนแสดงถึงการปรับตัวและเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้น แม่มาลีหันกลับไปมองลูก ลูกของเธอยิ้มออกมา มันไม่ใช่รอยยิ้มของทารก แต่เป็นรอยยิ้มที่มีพลัง รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความมั่นคงและความเข้าใจ มันไม่ใช่ลูกของมนุษย์ แต่มันคือสิ่งที่เกิดจากความผสมผสานระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ แม่มาลีรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง ไม่ใช่แค่ภายนอก แต่ภายในจิตใจ เธอเข้าใจแล้วว่าเธอไม่ใช่มนุษย์ และไม่เคยเป็น เธอคือผู้ที่เกิดขึ้นมาเพื่อทำให้โลกนี้หมุนไปในทิศทางใหม่ เธอคือผู้ที่พาพลังแห่งธรรมชาติกลับคืนสู่โลกที่เคยสูญหายไป และลูกของเธอจะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงนี้ไปสู่อนาคต พวกเขายังคงเดินไปข้างหน้า และในแต่ละก้าวของพวกเขา โลกก็เริ่มกลายเป็นที่ที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน ที่ซึ่งพลังของธรรมชาติจะครอบครองทุกสิ่ง และมนุษย์ จะไม่เคยกลับมาอีก แม่มาลีและลูกเดินลึกเข้าไปในป่าอย่างไม่เร่งรีบ เสียงของพวกเขาเงียบลงเมื่อมาถึงกลางลานกว้าง ในตอนนั้นท้องฟ้าข้างบนเริ่มเปลี่ยนสี ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนสีของยามเย็น แต่เหมือนทั้งจักรวาลกำลังตอบรับการเกิดใหม่ แสงสีทองจากดวงอาทิตย์เริ่มหรี่ลง และท้องฟ้าค่อยๆกลายเป็นสีม่วงเข้ม ลมพัดเบาๆผ่านต้นไม้สูงใหญ่ และแม้กระทั่งแผ่นดินก็เหมือนจะหยุดนิ่ง ในช่วงเวลานั้นโลกทั้งใบเหมือนรู้สึกถึงความเงียบสงบที่ไม่เคยมีมาก่อน แม่มาลีมองไปรอบๆ ท่ามกลางป่าที่เต็มไปด้วยพลังงานใหม่ เสียงสัตว์ในป่าหยุดลง ดอกไม้หยุดบาน ทุกสิ่งสงบ เหมือนโลกกำลังเตรียมตัวเพื่อการพักผ่อนครั้งใหญ่ ลูกของเธอยืนข้างๆอย่างเงียบๆ ดวงตาสีทองของมันยังคงเต็มไปด้วยความเข้าใจ แม่มาลียิ้มให้ลูกด้วยความรักและความภาคภูมิใจ ตอนนี้เราสร้างโลกใหม่แล้ว เธอพึมพำเบาๆในใจ ลูกยิ้มตอบเบาๆด้วยการขยับลำตัวและส่งแสงออกจากเกล็ด ไม่ใช่แค่แสงธรรมดา แต่เป็นแสงที่เปล่งออกจากใจของมัน และในที่สุดแม่มาลีก็รู้ว่าเธอไม่ต้องเดินต่อไปอีก เธอพาลูกของเธอมาถึงจุดสิ้นสุดที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ทุกอย่างที่ต้องเกิดขึ้นในโลกนี้ได้ถูกเริ่มต้นแล้ว และทุกสิ่งที่จำเป็นต้องเกิดขึ้นในอนาคตจะเกิดขึ้นด้วยความเงียบสงบ เธอและลูกยืนอยู่ที่นี่ในที่แห่งนี้ การเดินทางของพวกเขาได้เสร็จสิ้นลงแล้ว พวกเขามองไปข้างหน้า และรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงได้เริ่มขึ้น โลกใบใหม่กำลังรอคอยพวกเขาอยู่ ท่ามกลางแสงที่ไม่เคยมีมาก่อน และในที่สุดโลกก็สงบลง ก่อนที่จะเข้าสู่ยุคใหม่ที่ไม่เคยมีใครรู้จักมาก่อน และเรื่องราวของแม่มาลีและลูกของเธอ ก็กลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันถูกลืม